สวัสดีค่ะ สุวรรณีธรรมคงค่ะ เป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนตำบลหงาวค่ะ แรกเริ่มเลยนะคะ กลุ่มของเราเริ่มจากการปลูกป่าชายเลนก่อนค่ะ กลุ่มของเราร่วมด้วยศูนย์วิจัยป่าชายเลนกับมูลนิธิออยก้า จะมีการปลูกป่า กลุ่มของเราเริ่มจากคนสร้างป่าก่อน เรามาปลูกป่าเพื่อให้ป่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ พอเราเห็นแล้วว่าป่าอุดมสมบูรณ์นะคะ เราเลยคิดดูว่าถ้าป่าอุดมสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่อยู่ในทะเลมันก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ ด้วยการกุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์ไปหมดค่ะ จึงทำให้ชุมชนของเราอะหาเงินได้ง่าย มีรายรับได้คล่องแต่ละวันค่ะ เราจึงทำให้ชุมชนของเราดูแล้วมีความสุข และเรามาคิดอีกทีหนึ่งค่ะว่าถ้าป่าอุดมสมบูรณ์ เราสามารถนำวัตถุดิบที่อยู่ในป่าชายเลนนะคะ มานำทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หรือเปล่า เราก็เห็นอยู่แล้วว่าวัตถุดิบที่อยู่ในป่าชายเลนมีอะไรบ้างที่เราเห็นที่สามารถนำมาทำเป็นวัตถุดิบได้ เราก็เลยเอาใบเหงือกปลาหมอเนี่ยค่ะ นี่คือใบเหงือกปลาหมอที่อยู่ในป่าชายเลนค่ะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เราเอาใบเหงือกปลาหมอตัวนี้เลยค่ะ มาทำเป็นเจลอาบน้ำอันนี้ที่เห็นคือเจลอาบน้ำค่ะ และอีกตัวหนึ่งคือใบเหงือกปลาหมอเราเอามาทอดค่ะ เอามาสกัดออกมาเป็นน้ำมัน เพื่อที่จะมาทำเป็นสบู่ค่ะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นทำเป็นสบู่ทำเป็นยาดม ตัวนี้เป็นยาดมค่ะ ทำเป็นน้ำมันเขียวค่ะ ทำเป็นยาหมองค่ะ แล้วก็ทำเป็น ตัวล่าสุดจะทำเป็นลิปบาล์มค่ะ ตอนนี้เราจะทำตัวนี้ตัวล่าสุดของเดือนนี้ค่ะ ที่อยู่ในป่าชายเลนมันมีหลายวัตถุดิบ เรายังมีใบขู่ด้วยค่ะ ใบขู่เรานำมาทำเป็นชาค่ะ ดื่มเพื่อที่ให้ร่างกายของเราสดชื่นได้ทั้งวัน เราสามารถนำใบขู่และอีกใบหนึ่งคือใบถอบแถบน้ำเรามาทำเป็นสเปรย์ไล่ยุงค่ะ ตัวนี้คือสเปรย์ไล่ยุงค่ะเนี่ยค่ะก็วัตถุดิบหลักๆ ที่ทางกลุ่มทำอยู่ก็มี3วัตถุดิบค่ะ คือใบเหงือกปลาหมอ ใบขู่และก็ใบถอบแถบน้ำค่ะ เราได้รับโครงการจากอุตสาหกรรม คือโครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการ Mind Star ทางกลุ่มก็ได้เสนอสินค้าไปให้อุตสาหกรรมเห็นว่าทางกลุ่มมีน้ำมันเขียวกับยาดมค่ะ เวลาเราไปออกบูธที่ไหนนะคะ เราจะขายสินค้าของเราได้กับวัยที่ 35 up ขึ้น แต่วัยที่ต่ำกว่า 35 คือ 18 up ขึ้น มันเป็นเด็กวัยรุ่นพูดง่ายๆ เด็กวัยรุ่นเขาจะไม่ค่อยสนใจยาดมกับน้ำมันเขียวของเราแพ็กเกจของเราแบบเด็กวัยรุ่นมันไม่ชอบพูดง่ายๆ ก็เลยเข้าโครงการ Mind Star ทางกลุ่มได้เอาตัวเลือก 2 ตัวนี้คือน้ำมันเขียวกับยาดม ไปเสนอกับโครงการนี้ ก็ไปเสนอที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ก็เลยได้ติดอันดับมาของจังหวัดระนองได้เข้าโครงการของเราได้ ระนองคือเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของตำบลหงาวได้โดยการทำโครงการทำเป็นลิปบาล์มค่ะเนี่ยค่ะโครงการนี้อาจารย์ได้เข้ามาสอนสูตรว่าให้เราทำลิปบาล์มตัวนี้ค่ะคือเราเอาสองตัวนี้มา mix กันในการผสมสูตรของเราของแม่บ้านมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงให้วัยรุ่นมันชอบเราก็เลยทำแบบลิปบาล์มค่ะตัวนี้ค่ะเราจะทำเนื้อแบบลิปบาล์มเราจะเรียกว่ายาดมบาล์มค่ะเราจะมีการแพ็กเกจเราจะติด packaging เราได้ความรู้จากอาจารย์เยอะมากอาจารย์สอนเราเนื้อยาดมจะออกมาเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนอาจารย์แกบอกสูตรมาเลยค่ะค่ะก็สิ่งที่เราดำเนินธุรกิจคู่ชุมชนนะคะหนึ่ง สิ่งที่สำคัญคือชุมชนเรามีรายได้เลยเป็นรายได้หลักเลยค่ะใช่สามารถบอกได้ว่าเป็นรายได้หลักเพราะสามารถนำวัตถุดิบที่อยู่ในป่าชายเลนมาแปรรูปเป็นสินค้าที่เห็นอยู่ข้างหน้าหนึ่งมีรายได้แล้วสองทำให้ชุมชนของเราเป็นที่รู้จักกับชาวชุมชนอื่นเขาจะได้เข้ามาดูแบบตัวอย่างกับชุมชนของเราค่ะเราสามารถแสดงสินค้าให้เห็นเราสามารถเป็นวิทยากรให้เขาได้แล้วที่สำคัญแม่บ้านที่ทำกันอยู่ตรงนี้สามารถมีรายได้เพิ่มอีกต่างหากค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางรัตนาก้าศึกค่ะเป็นสมาชิกของกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนตำบลหงาว สิ่งที่ได้จากการร่วมกลุ่มนะคะมีการสร้างงานสร้างรายได้ให้ชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มขึ้นได้มีงานทำค่ะมีการรับซื้อวัตถุดิบจากท้องถิ่นรู้สึกภูมิใจ ที่ได้นำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาใช้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนค่ะ
ก็จากที่ทางชุมชนได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจากกลุ่มแม่บ้านที่เห็นกันอยู่นะคะค่ะก็สามารถทำให้เรามีรายรับจากการทำผลิตภัณฑ์ต่อเดือนนะคะไม่ต่ำกว่า 15,000 ถึง 20,000 ค่ะนอกจากนี้เรายังมีเงินกองกลางเราได้เก็บเงินกองกลางไว้เพื่อที่จะเอาไปซื้อวัตถุดิบต่อยอดซื้ออุปกรณ์ในการต่อยอดแล้วก็เราจะมีเงินหัก 3% เก็บไว้จากกลุ่มนะคะเพื่อใช้กับสวัสดิการของสมาชิกคนในกลุ่มค่ะแล้วก็เรายังมีเงินเสร็จสรรพแล้วค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเรายังสามารถช่วยให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะก็เหมือนที่บอกว่าเดือนหนึ่งยอดที่หักหลังจากที่ขายผลิตภัณฑ์แล้วตกเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 15,000 ถึง 20,000 ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณอุตสาหกรรมเป็นอย่างยิ่งค่ะถ้าไม่มีอุตสาหกรรมสินค้าของเราก็คงจะไม่เกิดขึ้นตัวนี้ค่ะค่ะขอขอบคุณมากค่ะทางอุตสาหกรรมช่วยเรามาตลอดสนับสนุนเรามาตลอดอุตสาหกรรมสามารถทำให้เราอยู่ได้ชุมชนอยู่ได้ทำให้เรามีรายรับเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะก็ตั้งแต่โครงการ Mind Star เข้ามานะคะค่ะก็มีการสร้างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาให้เราเห็นอีกตัวหนึ่งค่ะอยู่ในโครงการนี้แน่นอนก็คือตัวนี้แน่นอนค่ะจะเรียกว่ายาดมบาและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือโครงการ Mind Star มาทำให้เราเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้ทำให้เรามีรายรับมากกว่าใช่ทำให้ยอดขายของเราแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นโดยการเพิ่มสินค้าที่เรามีอยู่ที่เรานำวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนมาค่ะ